สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมนะครับในรายการ cdagain วันนี้เรากลับมาอยู่กันในหัวข้อ AI กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องน่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันดูกันนะครับ นั่นคือใช้ AI ทำเพลง โอ้โห เป็นไปได้ครับคุณผู้ชม AI สมัยนี้ทำเพลงได้ยังไงนะครับ และมันดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าทำยังไง อ่ะ ผมจะเริ่มจากวิธีการแรกกันครับ เริ่มจากวิธีการก็คือเราจะไปที่ ChatGPT นะครับทำไมต้องเป็น ChatGPT แน่นอนว่ามันใช้ได้หลายตัวครับผม แต่ผมยกตัวอย่างเจ้าตัว ChatGPT มาเป็น guideline คุณผู้ชมนะครับ สมมติว่าเราอยากได้เพลงแนวหนึ่งนะครับ เราสามารถให้มันออกแบบเนื้อเพลงได้ แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้เนื้อร้องของมัน เพราะอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่งเพลงเศร้า ดูนะครับว่าเขาจะแต่งเพลง นี่ แน่นอนครับ นี่คือเนื้อเพลงเศร้าที่ผมแต่งให้ คืนที่เราเคยมี นี่โคตรซึ้งอ่ะ เดี๋ยวเราเรามาอ่านดูนะครับ ดูสัมผัสวรรคมันว่าเป็นยังไง แสงดาวในคืนนั้นที่เคยส่อง วันนี้มันเหงาใจเกินทน รักที่เคยมีเปลี่ยนแปลงไป ฉันยังคงคิดถึงเธอทุกวัน เราอาจจะแต่งเองได้ แต่นี่เป็นไกด์เฉยๆนะครับ จากตัว ChatGPT เนาะ ผมยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ผมหวังว่าอนาคตอาจจะเก่งกว่านี้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเรากันดีกว่านะครับ ก็คือเจ้าเว็บที่มีชื่อว่า suno dot com นะครับ หรือจะอ่านว่า suno อะไรก็แล้วแต่นะฮะ suno ผมเอาว่า suno แล้วกันนะครับ โอเค แต่งเพลงยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้ามาในเว็บนี้ปุ๊บ คุณกด create ด้านซ้ายมือครับผม ต่อวันนะครับ เขาจะให้ ห้าสิบ เครดิตนะครับ ห้าสิบ เครดิตก็จะแต่งได้ประมาณ มันเครดิต อ่า เพลงละ ห้า เครดิตนะครับ แต่เวลา generate เนี่ย มันบังคับ generate สอง เพลงก็คือ สิบ เครดิต ต่อวันคุณจะ generate ได้ ห้า ครั้งนะครับ โอเค อันนี้ผมลองทำเพลงไว้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสักเพลงนะครับ เอาเป็นเพลงช้างที่ผมแต่งไว้นะครับ ไม่แต่งไว้หรอก ที่ผมทำไว้นะครับ เป็นแบบบล็อกนะฮะ เอ่อ อันนี้นะฮะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง
อันนี้คือตัวอย่างเพลงเพลงหนึ่งนะครับ คือเพลงช้าง ผมก็ใส่เนื้อร้องไปตรงไหนนะครับ ตรงนี้ครับ lyric เนาะ มันตอนแรกหน้าตามันจะประมาณนี้นะฮะ นี่หน้าตามันจะประมาณนี้นะครับ นี่ปุ๊บ custom มันจะปิดถูกปิดอยู่นะฮะ แล้วก็จะมีแค่ song description นะครับ ให้เราใส่เนื้อเพลงไป อ่า หรือว่าถ้าเราอยากได้แค่เอ่อ instrument เราก็เปิดได้นะครับ มีเครื่องดนตรี อ่า ไม่มีแบบว่าเขาเรียกนะ เป็น instrumental อ่ะ แบบว่าไม่มีเนื้อร้องอะครับ เป็นแบบเฉพาะเสียงเพลงนะครับ ก็สามารถเปิดได้ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้กด custom mode ตรงนี้ แล้วก็ lyric เนี่ย เราก็ใส่เนื้อร้องของเราไป อันนี้ผมจะลองใส่เนื้อร้องที่ผมเคยทำไว้ อันนี้ทำไว้เองนะครับ ก็คือเคยแต่งที่จริงเป็นเพลงแรปด้วยแหละนะครับ แต่มาใส่ใน เจ้าตัวสร้างเพลงเราด้วยสไตล์ต่างๆที่เราต้องการ ผมอาจจะเปลี่ยนสไตล์ที่ไม่ใช่แรปเนาะ แต่นี่มันเขียนแรปอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเอาเป็นอะไรดี เพลง Sad อาร์ แอนด์ บี Dramatic อาร์ แอนด์ บี อ่ะให้อารมณ์มันประมาณนี้แล้วกันครับ แต่ผมจะให้เป็น ผมไม่แน่ใจว่าสามารถให้เขียนกับผู้ชายร้องได้หรือเปล่านะ เป็น male voice นะครับ อ๋อเขียนผิด male voice ปั๊บ แล้วก็เป็น R R title ชื่อเพลงเป็น เอ่อ หลอกตัวเอง อ่า ชื่อเพลงเท่ปะ หลอกตัวเอง เครียดครับ เดี๋ยวผมลองให้มันเครียดดูครับเป็นยังไงนะฮะ ไป let's go ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง มาดูผลลัพธ์พร้อมกันนะครับทุกคน ปั๊บ นี่มันจะ generate สองเพลงมาให้นะ ก็คือเป็นเนื้อร้องเดียวกันแหละครับ แต่แค่ว่า เป็นคนละแนวนะครับ Male Voice อาร์ แอนด์ บี Sad Piano ไม่รู้มันจะเป็นยังไง แบบแตงติ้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 ง ในหัวผมอะอยากให้มัน feel แบบคุณเจฟซัตเทอร์นะฮะเดี๋ยวลองดู เราเปิดเอาเบิร์ดูกัน
รู้เธอจะหายไป พยายามอยู่ตัวคนเดียวให้ได้และไม่ต้องเสียใจ เรื่องราวดีๆยังคงเก็บมันไว้ คิดถึงตลอดแต่บอกไม่ได้ จะร้องออกยังทำไม่ได้
อันนี้ผมเขียนเนื้อผิด
ฉันรู้ตัวดีแค่หลอกตัวเองว่าไม่ร้องไห้ใช่ฉันเห็นเธอทุกครั้งที่หลับตาก่อนนี้เป็นก่อนสุดท้ายจำเป็นต้องให้คำบอกลา ยังคงทำใจไม่ได้ขอแค่อยากได้เธอกลับมา อยากฟังอีกครั้งคำพูดเหล่านั้นแสนธรรมดา ไม่มีความสุขที่เธอคอยสร้างก็คงคิดถึงเธอบ้าง ไว้เจอกันไหมจะไม่ให้เธอไปไหน จะอยู่ในใจเก็บไว้ข้างๆ
ที่จริงท่อนนี้เป็นท่อนแรปนะฮะ ซึ่งมันก็ feel มันก็จะแปลกๆนิดนึงแต่เราลองอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกเพลงหนึ่งที่เขา generate มาให้เนาะ
รู้ว่าเธอจะหายไป พยายามอยู่ตัวคนเดียวให้ได้และไม่ต้องเสียใจ เรื่องราวดีๆยังคงเก็บมันไว้
พออยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ เราก็สามารถกดเอ่อสามจุดตรงนี้นะครับ เนาะ แล้วเราก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ จะโหลดเป็น audio หรือวิดีโอก็ได้แต่วิดีโอนี่ผมยังไม่แนะนำให้ดาวน์โหลดเพราะว่าเนื้อเขาเรียกนะ มันเป็นแค่ปกอันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีแค่อารมณ์เหมือนใน Spotify ที่มีเนื้อร้องลงมาข้างล่างครับ แต่เนื้อร้องมันยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ก็คือแนะนำให้โหลดเป็น audio แล้วไปที่นี่เลยนะครับ leonardo dot ai อีกแล้วนะครับ เป็นเจ้าตัว เอ่อ เรียกว่าพระรองแล้วกันนะครับ ในการทำเพลงครั้งนี้คือมันสามารถทำเป็นมิวสิกวิดีโอได้นะครับอ่าทำยังไงนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือเรามาดูที่ด้านบนขวานะครับ create new image เนาะทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปแบบเต็มๆแบบอัดแน่นเกี่ยวกับ Leonardo สามารถกดที่ตัว ไอ ด้านบนตรงนี้ได้นะครับไม่รู้อยู่ฝั่งไหน น่าอยู่ฝั่งนี้มั้งนะครับ โอเค ก็ผมจะมาอธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือเราสามารถกำหนด preset ได้ก่อนเนาะ preset มีอนิเมะอะไรต่างๆนานาก็เลือกได้ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะ ผมลองเลือกอนิเมะแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันน่าจะดูง่ายดีนะครับ เพราะว่ารูปคนเนี่ยมันก็จะมีนิ้วผิดพลาดบ้าง แต่อนิเมะช่างมันเถอะ มันคงแบบนะครับ นี่ก็เป็นรูปประมาณนี้เนาะ ก็สวยดีนะครับนี่ เห็นไหม เราสามารถพิมพ์ได้อีกเนาะ คือเพลงเรามันเกี่ยวเพลงเศร้าก็แบบว่าเธอคนนั้นจะหายไปนะครับ ก็เป็นรูปอันนี้เนาะ แล้วก็อาจจะแบบ เอ่อ man stand alone uh, lonely stand lonely on the road on the road อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถกดได้เนาะว่าจะเอาเป็นแบบ contrast เป็นประมาณไหนนะครับ เอ่อ image dimension นะครับ resolution มันนะครับ สิบหกต่อเก้าไหม กี่รูปนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็กด generate ตรงนี้นะครับ นี่ก็รอสักพักหนึ่ง แต่ถ้าเป็นรูปเนี่ยไม่นานแน่นอนครับ เราสามารถทำให้มันเป็น motion ได้นะครับ เนื่องจากว่ารูปเนี่ยของ Leonardo เนี่ยเป็นภาพนิ่งใช่ไหม เราสามารถกดตัวนี้ครับ generate motion เนาะ ก็สามารถทำให้มันกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ นี่อ่ะนี่โหเท่มากครับโหอย่างเท่อะนะฮะ ก็สามารถกดได้นะ generate motion นะครับ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่เหลือ หนึ่งร้อยห้า นะครับ มันจะรีอีก สิบห้า ชั่วโมงเนาะ ผมลองกด generate motion ปั๊บ นะครับ อันนี้รอนานมากประมาณเอ่อสี่ถึงห้านาทีได้นะครับ แล้วก็มีเอ่อตัวนี้ผมก็สามารถกด generate motion ได้เช่นกันครับผม อ่า นี่ผมเหลือแปดสิบแล้วยังไวเลยนะครับ สองภาพนี้ผมจะทำเป็น motion เนาะ แล้วผมจะเอาไปใส่ในเจ้าโปรแกรมตัดต่อนะครับ โดยการแทรกเสียงเข้าไป แล้วก็เอาเอ่อคลิป ที่เป็น เอ็ม วี ตัวเนี้ยใส่เข้าไปนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอาจจะเอาอีกนะ เอาเป็นอะไรดี กอด เอ้ยแต่กอดผมเอาเป็นแทนภาพนี้แล้วกัน เอ่อ เอาเป็นอะไรดีอะ เอาเป็น เอ่อ man the man can't sleep on his bed ต้องบอกว่าอะไรวะ นอนไม่หลับอะ ไม่เป็นหรอก can't can't sleep ปั๊บ ประมาณนี้ ปั๊บ ไว้สองภาพนะครับ อันนี้รอนานมากเนาะ ไม่เป็นไร เราเอานี้ก่อน ลองดูก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับ สองภาพเนาะ มันใช้เวลามันถึงสิบวิไหม เนี่ย เสร็จแล้ว นี่ นะครับ เอารูปไหนดี รูปนี้ก็เท่ดีนะ แต่ผมชอบรูปนี้มากกว่าว่ะ ก็อาจจะ generate motion ไปนะครับ นี่เหลือห้าสิบแล้วโคตรไวเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กัน นี่ก็คือผลลัพธ์ของเรานะฮะ โอ้โห ทุกคนดูดิครับ แต่สายไฟมันก็จะแบบเบี้ยวๆหน่อย แต่เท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 ่อันนี้ นี่ โอ้โห อย่างเท่อะ ดูนี่นะ อันอันอันนี้อันนี้ตลกจริง ตาโอ้ไม่ไหวแล้วนอนเป็นหลับเลย ตัวเบี้ยว นี่อย่างเท่อะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มโหลดกันนะฮะ เราก็สามารถโหลดนะครับ ดาวน์โหลด เอ็ม พี โฟร์ นะ ดาวน์โหลดไปนะครับ ก็เซฟไว้ ก็ดาวน์โหลดไป ใช้สามภาพก็พอนะ ผมลองลองดู ลองลองดูนะฮะ อันนี้เป็นไกด์เฉยๆนะครับ ในการทำเพลงเนาะ มันอาจจะไม่ละเอียด ถ้าอยากละเอียดมากก็ทำหลายๆรูปหน่อย ใส่เนื้อเพลงเยอะๆหน่อยนะครับ แน่นอนว่าเจ๋งแน่นอนครับ รับประกันเนาะ
รู้เธอจะหายไป พยายามอยู่ตัวคนเดียวให้ได้และไม่ต้องเสียใจ เรื่องราวที่ยังคงเก็บมันไว้คิดถึงตลอดแต่บอกไม่ได้จะร้องให้ออกยังทำไม่ได้ฉันรู้ตัวได้แค่หลอกตัวเองว่าไม่ร้องไห้ใช่ฉันเห็นเธอทุกครั้งที่หลับตา ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายจะไม่ต้องให้คำบอกลายังคงทำใจไม่ได้ขอแค่อยากได้เธอกลับมาฟังอีกครั้งคำพูดเรามันแสนธรรมดาไม่มีความสุขที่เธอคอยสร้างก็คิดถึงเธอบ้างไว้เจอกันไหมจะไม่ให้เธอไปไหนจะอยู่ในใจเก็บไว้ข้างๆ